บ้านนี้ไม่มีอะไรแต่ลูกก็ไม่เอาเลย
อ๋อครับ
แล้วนักศึกษาเขามา
มาเรื่อย
เรียนไลน์กับคุณลุงบ่อยมากไหมครับหรือว่ายังไง
แต่ก่อนก็มา ตาก็ไปสอนอยู่ คณะศิลปกรรมศาสตร์แล้วก็ไปเปิดเรียนที่โน่นที่ บ้าน สวัสดีเพราะว่าที่โน่นมันศาลามันกว้าง
ครับผม
แขนมาเขียนมา
ไปสอนที่โน่น
ครับ
ตาก็ไปสอนโน่นบางทีมาก็ มา
น้ำด้วยละ
อ๋อขอบคุณครับ
ลาว
น้ำ
ครับ
ที่มหาสารคาม
ครับ
ภาคอีสานก็มาหมดนะมาสอนเรื่องลาวเรื่องอะไร
อ๋อครับ เดินเชิญไปใช่ไหมครับเชิญตาม
อาจารย์ก็มารับไป
อ๋อครับ
ก็ไป
ไปใช้บ่ได้ดอกแดดฮ้อนฮ้อน
ทำกรอบทำแผนให้ดู แล้วก็เขาก็ติด
เอาไปก็เป็นลมแล้วเขา
อาจารย์ก็
ตอนนี้ตายังวาดได้ไหมครับ ยังแกะได้ไหมครับ
อย่างนี้เลย
ตอนเดี๋ยวนี้ครับ
ไปไม่ได้ดอกปู่เอ้ยอ
อ๋อ
นี่ตัด
ยู่บ้านเอาหนูนี่แหละ
ลายที่มัน
อ๋อครับ
หนูนี่แหละหนูทำงาน
นี่คุณตาตัดเองเหรอครับ
แต่เมื่อกี้ที่เพิ่งเสร็จเนี่ย
เมื่อกี้
ตัดเมื่อกี้ ครับ
ปีอะไรแล้วล่ะล่ะ
ดีไหมล่ะ
ปีสี่ครับ
โอ้
เรา
อยู่ไสแน่ล่ะเนี่ย
อันนี้อุดรครับผมขอนแก่นครับ
สามหนุ่ม
อันนี้สกลครับ
อาจารย์ว่าได้ละลูก
อยู่หมู่บ้านการเคหะครับอยู่ในเมืองครับ
ตัวถ้าวันไม่เตานะ
ครับทางครับผมทางเก่าครับ
อืมมันแต่ละชิ้นนี่
ปีสุดท้ายแล้วเนาะ
มีลายมีชื่อประจำ
มี
จบเรียนได้ล่ะเรียน
อ๋อคุณตาจำได้หมดไหมครับ
อ๋อผมยังมีฝึกสอนอีกปีหน้าอีกปีหนึ่งครับ
กุมภา
อันนี้
คือ
เจ
นี่ลาย
ผมเรียนพวกผมเรียนครูกันเรียน5 ปีครับ
ใบเทศ
อะไรนะครับ
สาวก็อยู่ไอ้
ใบเทศ
ใบเทศ
ลาดนารี
อันนี้ก็ลาย
อ๋อครับ
งาน2 ปีแล้วล่ะวิศวะ
ใบเทศหมด
ครับอันนี้ก็อันเดียวกันใช่ไหมครับ
อยู่กรุงเทพพู้น
นี่ ลายที่เขาติดบั้งไฟก็
อยู่บริษัทมันเรียนหลวงหน่อยเลยบ่เฮ็ด
ครับ
ไปจำไม่ใช่อาจารย์ยาวก็ใบเทศเหมือนกัน
เฮ็ดอยู่บริษัท
ใบเทศครับ
เพราะมัน มีตัวนี้เขาเรียกใบเทศหมดเลย
ละอันนี้ก็เรียนอยู่ไอ้
ครับผม
ต้องตีด้วย
อิหยังก่อน
อันนี้คุณตาเตรียมจะตัดใช่ไหมครับเนี่ย
คอมพิวเตอร์
เตรียมจะตัด
ทำงานอยู่ทูหลาน
อืมใช้
ครับ
ฉัน
กรรไกรตัดหรือเปล่าครับ
พวกผมเป็นครูนะครับจบไปก็เป็นครูเหมือนกันครับ
กรรไกรอ่ะ
ดะดีแล้วหลานชายก็เรียนครู
ใช้กรรไกรตัดเหรอครับ
ครับผม
คุณตาได้ล่างไหมครับหรือว่าตัดเลย
โอ้ราชภัฏเลย
ตัดเลยไม่ได้เขียน
อืม
สี่แล้ว
ไม่ได้ล่างเลย
ไม่ได้ลาย
แปลว่าอายุเท่ากันครับ
อ๋อแล้วตอนแกะสลักนี่คุณตาเอาดินสอล่าง
อ้วนๆเถอะเหรอ
แล้ว
ก่อน
แกะสลักนี่ก็
เรียนครู
ต้องเราต้อง
ตกงาน
กะเขียนถ้าเป็นลายใหญ่แล้วก็ดินสอเขียนก่อน
ขาดบุคลากรครู เลี้ยง
อ๋อ
เขียนแล้วก็ไป
หลาน พ่อแม่เขาไปทำงาน
ให้เขา ปี้
คุณเบิ่งพวกพี่ๆเพิ่นว่าอย่างคุณ
ให้เขาปี้ใส่กระดาษปูนซีเมนต์แล้วก็เอา
โอ้ยฮ้อนนี่หมองไป
ทาบ
หา
อ๋
ใส่กับไม้เลย
ปูไปหาปูเร็ว
อ
ที่บานประตูนะ
หาปูเร็วหาปูไป
ครับแล้วก็แกะตามเลย
แกะตามเลย
อืม
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเหลือเก
แล้วคุณตาตอนนี้ยังิมี
นไปวี่เนี่ย
อุปกรณ์
วี่ใส่ให้เขา
ให้อาจารย์ที่อุบลไปหมดแล้ว
พัดวีหนูอยู่ไหนเนาะ
อ๋อคือตอน
นึกว่าจะเลิกทำ
คือคุณลุงวางมือแล้วใช่ไหมครับคุณตาวางมือแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อตอนนี้วางตอนนี้คือไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมครับ
วางมือแล้ว
เหี่ยวเข้ามา
ทำกระดาษกระดาษเล็กๆน้อย
ทำ
อ๋อ
คน
ๆถ้าต้องการอยากเขียนลายก็เขียนได้ครับ
คุณตาให้อุปกรณ์ไปนานหรือยังครับ
วิ่งเร็วกันข้ามมือ
ตอนนั้น
เพิ่งก็เดือนเมษานั่น
ปีนี้
ปีนี้เมษา ก่อน เรียนตั้งแต่ เนี่ย กระดกใบเทศ
คุณตายังจำได้อื้อหือ
เนี่ย ไม่ยากหรอก
ครับ
เดี๋ยวตาจะซื้อไอ้พลาสติกใส
ครับ
ที่บางๆแล้วก็มาสลูลาย
อ๋อครับมาเขียนไว้
ไม่ สลู
เรามาเจาะ อ๋อ
เป็นแบบเลยเนี่ย
ครับ
คือเราตัดแล้วก็แล้วเอา ติดกับสลูที่เราจะสลู
พลาสติกครับ
พลาสติกแล้วก็ให้นักศึกษาสลูตามเลย
อ๋อ
ไม่ได้นักศึกษาไม่ได้เขียนหรอกตาเขียนแบบ
อ๋อเป็นแบบ
ไม่ว่าอะไร
แล้วลายพวกนี้มีความหมายอะไรไหมครับคุณตา
นะ
ลายพวกนี้มีความหมายอะไรไหมครับ
คุณต้องมีหลายอย่างนะ บางคนเขาก็ติดกับหน้าต่าง
ครับ
ติดกระจกซ่อมกระจก
ครับ
แล้วก็มีสีอะไรเขาก็ทาลายกระดาษอย่างนี้
รถประมาณนี่ล่ะเขาบอกเขามาพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เขาก็ไม่เป็นไร
นี่มาด่าตา
ฝึกนานนั่นนะ
ครับ เริ่มแกะมาตั้งแต่ สมัยอายุเท่าไหร่ครับประมาณ
อายุ14 ปี
อายุ14ปีเริ่มแกะแล้ว คุณพ่อเป็นคนสอน
โอ้
อ๋อครับ
ตาก็ได้85 86ปีใหม่เนี่ย
ปีใหม่นี้86
เกือบ70 ปีแล้วแกะมา
8เดือนนี้85เนาะ
แกะประตู10นี้ตอนอายุ75ใช่ไหมครับ
ทั้งไหนทั้งวังอยู่
8อายุ80อายุ15 14ก็ไปแกะ
อ๋อครับ
นี่บังไฟ ยโส
ครับผม
นี่ลายนี่ก็ลายติดบังไฟ ติดอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะติด
ครับ
ลายเล็กๆก็ได้
ครับ
นี่นะ
ครับ
แล้วก็ตัด
เสียงแข็งประเทศไทย
ยังมีอีกหลายลายไหมครับ
ทางอาจารย์ที่เขาจะสั่งให้ตัดเขาจะไปสร้างหนังสือ เขาบอกว่าให้10 ชุดลายลาย
โอ้10 ชุด100 ลายคือต้องถึง100 ลายใช่ไหมครับ
100 ลาย
โอ้โหมาเยอะมาก
วันหนึ่งก็ แล้วแต่เราจะตัด
อืม
นี่คือรอบแรก
ตัดไปเรื่อยๆ นี่ก็ได้ที่จะมาลอง
รัฐบาลแล้ว
ลองดู
อันคอรมอใหญ่เส้นสถานการณ์
อันนี้เหรอ
ไม่สรุป
อย่าง อันสีขาว
มันจะเต็มแล้ว
ประมาณ
ฮะ สรุปอะไร
อุปกรณ์คุณตา
ฮะ
อุปกรณ์คุณตาตอนนี้กรรไกรกระดาษ
อ่ะ
เดี๋ยว
จะเอ๊ อยากไปใช้ได้หรือ
สดๆเลยอันนี้
เอาสวยๆได้
ก่อนกูพาไปเที่ยว
อันนี้กำลังทำอยู่เลยใช่ไหมครับ
พาไปเที่ยว
พอละ